เฮ้ยเหนื่อยจัง
อืมอะ
อืมห้องแบบ
ฉันจะต้องขึ้นเอสแรงให้ได้เลย
โอ้โห
เออ
แค่ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยสองดาวอะสองดาวลบ500แล้วอะกว่าจะเข้าเล่นแต่ละทอ ต้องฆ่าห้าตัวอะกว่าจะได้คืนแรงอ่ะ ห้าตัวนี่เกือบสองทีมเลยนะ
อีวิมดูอนิเมะจบยังวะ
โอ้โห
อืม
อีดอกทอง แค่ซีซั่น3เองมึง
มันมี The Movie เลยเนาะ
One eternity later.
แต่มันไม่เห็นตรงนี้ ฉันจะเอากล่องทองตรงนี้ แล้วไม่ลง airdrop แล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
เลิศเกินอันนั้นอ่ะ
ลงไหนก็คน ตอนนี้ฉันว่าคนก็เยอะนะ
เดี๋ยวไฟไหม้เถาวัลย์หมด
เออ
อืม
เคยนะตัวเนี้ยใส่ชุดเดรสต่อสู้นะ กระเทยไหมล่ะ
อยากได้ชุด อยากได้ชุดสีส้มอ่ะ อยากเป็นหลงเจ้อะ แต่มันไม่ออกมา เออต้องหมุนปะ50 โลนี้เอาเลยปะเฮ้ย
โอ้โหตีหนึ่ง
เอาไงที่ชายแท้
อื้อหือใครแท้จริงเฮีย
สู้ไหม ต้องสู้หรือเปล่า ไหนวะ
ใครจะยอม
เออขอแดกยากรอบก่อนเลยโอ้ยลืมเปลี่ยนภาษา
ยังอยู่นี่
ไปค่ะไปค่ะ อ๋อไป
ฉันก็ลืมเป็นภาษา
ไปแต่ยังไม่ไป เอาไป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  ก่อแตก ซีเมนต์ก่อแตกกูทำก่อแตกไปเลย เดี๋ยวไล่ซีเมนต์เอง โอ้ไม่โดนโหโหโห
หิว โดนโดนจะตายจะตาย
ดาว
อ่าฮ่าฮ่าโอ้ย โอ้ย
นี่แหละค่ะทีไปเลยค่ะดาวเลยค่ะ
ได้ อุ้ยคอก็คอก็คอก็
เออ
ฉันตามมันมาตั้งนานเอ้ยฉันเห็นคนแถวนี้
มีอีกตัวหนึ่งบ้างนะครบตี้อ่ะ
นั่นไงนั่นไงฉันเห็นแล้วฉันไปล่าเอง
เออไปล่ามาเลยค่ะมัทุสร เมสซี่สอนเว้ย
ตอนแรก
เอาไม่โดน ฉันจะจับมันอะ จับ โอ้โหอีวีไม่ได้ยิงโอ้เอ้ย อุ้ยสะบัดเมาส์โคตรเท่
โดนอีกเหรอ เอาลมแล้วนี่หว่า ขอเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ฉันเอาไปเลย
ข้างหน้ามีอีกตีป่ะ หวาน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 
อุ้ย ของเต็มเลยเมืองนี้ไม่มีคนลงเหรอเอ้ากด F ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นใครวะ
เสียงระเบิดแล้ว
อ๋อบอก
ของทองหลังหินเธอไหมน่า
โอ้ย
ไม่ได้เอาของอยู่
หลังหินมาเลยนะ
ฉันอยู่ไกลมากนะฉันเหรอไม่น่าใช่ฉัน
หลังหินมาเลยนะ
ไม่ที่เราไปเก็บมา
อ๋อหมายถึงกล่องที่ฉันลงอะเหรอก็ไปบวกก่อนนะไม่ได้เก็บมา
ฉันเก็บมาแล้ว
โอ้สีแดงไม่มีวะที่เรา อืม อืม เดี๋ยวไว้แต่แบบอุ้ยสีเขียว เออแอนนั้นมันอยู่ไหนวะ
นี่นี่มันตามเสื้อนะยา บอกบอกเลย
ฮ่า
ยามันตามสีเสื้อเลยอีวี่
จริง อีผู้ประสบภัย อุ้ย
เลยเหรอ
ยาแชร์ใหญ่ คุณกระเป๋ายังวะมีแล้วสิ
เนี่ยเสื้อเขียวแปลว่าเป็นเลือดมึง
เชี่ย
ใช่ไหมทฤษฎีที่ไอแปคิดค้นขึ้น
กูช่วยอีสีฟ้าก่อน อ่ะ
โอ้ยแกก็ดีตกใจเกิน
ว้าว
อันนี้คืออะไร
อ๋อกระเป๋าเต็ม
อีแบ็กเอ็กซ์เพริเมนต์
ยังไงวะ อืมไม่ได้ทิ้งทิ้งไม่ดีอันนี้เต็มแล้วเหรออันนี้เต็มแล้วทิ้ง
อยากได้กระเป๋าอ่ะ
โอ้ skill ฉันอยู่ไหนแล้วนะ
มันลืมไปเก็บแล้วไว้หน้า นี่ เอาเหี้ย
เออ
ไม่ค่ะ
เขียวเขียวแต่ไม่ใช่อันนี้นะ โอ้วงมาแล้วค่ะโอ้ยมีบีด้วย นี่อีซีบิลค่ะนี่ค่ะอ้าว
ซีบิง
หักศอกมาเลยนะ โอ้ยโอ้ย จะมี skill A ให้เธออีแป๊บ
อ่ะฉันติดเก็บ
โอ้โหอีแบ็กอีดอก
ไปเอาไปใช้
นี่จ้ะ
ตะขอเธอจะได้ไม่เหี่ยว อ๋อ ขอยาเหล็กอ้าเดือนเหล็กไม่มีด้วย ขอก่อนละกัน
อยากได้กระเป๋าอ่ะ เนี่ย
ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบอ๋อคุณจะจมวงตายแล้ว
โอ้ยอีดง
หัวสีทองอีดอกเก็บไม่ทันแล้ว
อ่า
ไม่หล่นมีแต่สีเขียว
อีนี่เขียว
สีฟ้าเออุ้ยสีเขียว สีเขียวอีกแล้ว โอ้ skill ตาตาล่า
ไม่สีเหลืองอีวี่
หาตีนหาตีนหาตีนกันเถอะ
ว้าย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
ว้าย
เออเอาไม่โดน
sniper อีดอก sniper
โอ๊ย
เอาเหี้ย
ปังอุ้ยโดนโดนโดน
เออเกาะมันเกาะอีก
ดาว
โอ้ยมันซ้ำมันจะซ้ำ ไม่ให้เหยื่อเรา โอ้ย มันจะจับมันอะ
โอ้ยมันแดกยาไอ้เหี้ยอะ
โอ้ย ฉ่ำกิ้งฉ่ำ
จับไม่ถึงจับไม่ถึง
โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
อ๋อมันแดกยาให้นี่นี่เอง
แดกยาแดกยา
ว่า
ว้ายอีแบง
เหี้ยจะตาย
ต้องหาคนไปกินยาอีแบงค์เราไปกินยาด่วน มียาแชร์อ้า มียาแชร์ใช่ไหม
มันก็อยู่
กูกินยาแช่อยู่
มี ว้ายเหี้ยหืม
มึงกูจะตายแล้ว
โอ้โหช่วยยังไงวะเนี่ย ชุบก็ไม่มี
มึงตรงนี้ตรงนี้ เยอะ
มึงต้นไม้นั่นตามกูอีดอก
โอ้
รู้น่ะมึงอยู่ตรงนี้หมดเลย
ทำไมเมื่อกี้แทงมันไม่โดนเลยปะ แล้วสกคือยูมันชอบบัก
มึงอีตัวอีที่มันกิ้งกิ้งอ่ะ คือกูยิงยังไม่โดนเลย โดนนะแต่มันไม่เข้าไอ้เหี้ย
ใช่ มันหลบไงอ่ะใครมาซุ่มตรงนี้เนี่ยเอาตายเลย
เอ้ยหวาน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  หวานหวานหวาน
อุ้ยมีบาดชุบอ่ะ อีเด็กเหี้ยเอ้ย skill ไม่ออกอีกแล้ว
มันเก็บมาแล้ว
โอ้ยอีนี่แน่เลยอีดอก
อุ้ยมันไม่มีเกาะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ไปไหนแล้ววะ
พารันตาพารันตา
พารันต้าไอ้เหี้ย
เออ
เออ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 หวานหวาน
อยู่ฉันจะหมดแล้วไหมอ่ะ
กินได้ปะวะได้อยู่
ตังละ
ว้ายได้ก็เหี้ยเมื่อกี้กบเหี้ย
ดาว
รีบฆ่ามันเอา เดี๋ยวกบมันแปะก่อนหรือเปล่า
มันดาวแล้ว
โอ้ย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 อีกบเหี้ยอีกบเหี้ย
วะ
โอ้ยใครอีก
Run.
ใครอีกว้ายว้ายว้าย
อี Merina
เลยน่ะ
อี Merina ขิดนะ อี Merina ขิดนะ
โอ้ยเหนื่อยฉันเหนื่อย
มึงเหี้ยอะไรช่วยมึงแล้ว
อี Merina ขิดนะ รอแล้วมึงรอแล้วมึง
อีดอก เอาอีแบงค์ตายแทนด้วยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยขึ้นไปสิ
เออกินอะไรกันอยู่เนี่ย
โอ้ยดอกทองทั้งเหี้ยหน้าหี
ตีหนึ่ง
อีแบงค์
อีแบ็กกับ อีแบ็ก vs หนึ่งตี
ให้มันสู้กันเองก่อนก็ได้
ไปแล้ว
โอ้ยเก็บอีวีมาแล้วเดี๋ยวฉันชุบ
มาแล้ว FC มาแล้ว
เอง ฉันชุบเองฉันชุบเองอีวีลูกค้าลูกมาเล่นค่ะเร็วๆค่ะ
ว้ายยืมไปใครเนี่ย
เอายาเกาะไปกินก่อนโอ้โหมีแตะเกาะอ่ะเผื่อไปเอาไปแดกไม่เอา
จบ
เหนื่อยจัง
อ้าว
สีเหลือง อ๋อกูติ๊กเลยไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ยอ๋อติดแล้ว
ไม่ฉลอง กูถึงจะชิบหายกูก็ยังรอดไม่ได้
เสียงใครวะ อ๋อเสียงอีแป๊ก
ต้องหมู่กันสู้กัน
บนหลังคาเหรอ
ใช่มีกบพัดอันตายฉันเห็น
อุ๊ยแสดงว่ามันจะตายแล้วสิ
อีเหี้ยตี้หนึ่งเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหสองตี้ มันมีตัวชุลมุนอะ โอ้ยกระเพงข้าบ้าน
เอาเฮียพัง
เอ
โอ้
อทับหัวกูหมดเลย เก็บยาก่อน โอ้
มันอยู่ไหนกัน
ไหนวะ
อ๋อหาไม่เจอ
ข้างบนข้างบน
นี่ค่ะอีกบอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย
ใครจะไปสู้มันได้อีดอก
แป๊ก
โอ้ย
ไวเหลือเกิน
อยู่นี่อยู่นี่
มึงเอาเลยกู
แตกก็แตกก็แตกกบอยู่ไหน
โอ้ยจับไม่ถึง
ก็แตกแล้วก็แตก
โอ้ยจับไม่โดน
โอ้ยไปไหนแล้ว
ว้ายเฮียบาคุโกยนี่
พี่มีกอดเหล็กเปล่า
ไม่มี
เอาไปเอาไป
หลอดฉันพาตีนมา
ว้าย
นี่ไม่เห็นลืมกินยา
กอดแตก โอ้ยจับไปได้
มีต้นไม้ก็แตก
โอ้มันยิงฟรี
โอ้ยเฮียกบคุย โอ้ย
โอ้ย
นี่มีพารันต้า
โอเค
ทำวัน
โอ้ยอีเหี้ยไม่ได้ อีแบ็กอีแบ็ก เออเออ
โอ้
โอ้ยสัตว์คุยกูเพิ่งลุกหน้าหี
ต้นไม้ดาวต้นไม้ดาว
อีแบ็ก
ยืมไปหลบกินยาเลย ปล่อยเลยมึง ต้นไม้หน้าก่อน
มึงกูกินยาอไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาว โอ้ยหลังโดน
บาคุโก
หุ่นเหลือแค่กบ เอา
มึงบาคุโกอยู่นี่
เอามันพวกเดียวกันเหรอ อุ้ยอย่าให้มันซ้ำฉัน
ไม่มันคนละพวก
ตายตายตายแล้ว
อย่าให้มันซ้ำฉันอย่าให้มันซ้ำฉันพอ
มันกำลังมันวิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออกไม่ไปทางนู้นไม่
อีบ้าอีบ้า
โอ้ย
ไม่ได้ไปทางนู้น
ใครไปก่อนใครไปก่อน
ถ้ากูสู้กบไม่ได้อ่ะ
เอาเอาโอ้ย
อีกบเหี้ยมากตั้งแต่ตรงกลางอ่ะอีสัตว์ยังไม่ตาย
โห ออกทางไหนได้วะเนี่ยซอยไหนว่างปะคะ
ดอกกูไม่ใช่ตัวยิงอ่ะ
ซอยไหนว่างปะคะ กูตายโอ้เหลืออีก6 วิเองอะ โอ
วงใจเหลือเกิ้น
แต่ที่สองอยู่ละ เออ